สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายของความฝันพ่อเริ่มนะคะ งวดนี้พ่อเริ่มฝันตั้งแต่ต่องวด เป็นต่องวดที่เป็นวันพระไปแล้วรอบหนึ่งท่านผู้ชม ในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ พ่อเริ่มเฮาฝันดีฝันเด็ดอีกแล้วท่านผู้ชม ฝันได้เป็นตัวเลขจังๆเลยนะคะ ในโค้งสุดท้ายนี้ พ่อเฮาฝันในวันพระใหญ่ค่ะท่านผู้ชม พระที่สองนะคะ เพิ่นว่าเป็นวันพระ 14 ค่ำเนาะค่ะ ตื่นมาตอนเช้ากะเป็น 15 ค่ำเนาะท่านผู้ชม แล้วกะเลขกะไปเที่ยวต่างประเทศหลายรอบแล้วเนาะค่ะ สำหรับความฝันพ่อเฮาเนาะท่านผู้ชม งวดนี้หวังว่าเลขของพ่อเฮาจะแตกไปจนฮอดหวยรัฐบาลไทยอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชม พ่อเริ่มเป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นสุดๆนะคะ มีแต่คนตั้งหน้าตั้งตารอคอยความฝันของพ่อเฮาเนาะท่านผู้ชม เอา งวดนี้เนาะค่ะ จะได้เป็นแนวความฝันจังใดแบบใดในโค้งสุดท้ายนี้ ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของพ่อเริ่มนะคะ ว่าพ่อเฮาจะฝันเป็นแบบใดจังใดนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮา ให้พ่อเฮาเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีครับพ่อเริ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีพ่อเริ่มเอ้ย มีแต่ FC แฟนช่องเฮาถามหานะคะ เพิ่นว่าให้ตามโค้งสุดท้ายของพ่อเริ่มเนาะค่ะ ผู้ฝันดีฝันแม่นเนาะค่ะ แล้วก็พ่อเริ่มเฮาจิตใจดีหลายเนาะค่ะ ถ้าฝันแนวใดที่จะเป็นตัวเลขเนาะพ่อ พ่อเริ่มเฮาบ่เคยหวงเลยนะคะ งวดนี้ FC ตั้งหน้าตั้งตารอคอยพ่อเริ่ม เป็นจังใดโค้งสุดท้ายฝันดีไป
วันนี้มันฝันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ฝันดีอยู่แล้ว ฝันว่าก็เห็นพระ เดี๋ยวฝันเห็นยาคู เห็นพระสวด
ค่ะ
เห็นพระเห็นยาคูสวด ว่านั่งสวดทั้งพระทั้งไม่ออก พระไปหลายองค์นะ ยาคูก็หลายองค์นะ
โอ้ ค่ะ
สวดไปสวดมาเลยว่ามันอาจารย์ค่ำหมดเลยไปเนี่ย อันองค์ใหญ่น่ะ สวดไปสวดมาเลย สวดกำลังได้สักพักอะไร เพิ่นละ องค์ใหญ่เพิ่นละเขียนไว้ เพิ่นละเขียนเลขมาบัดนี้
โอ้ ค่ะ
เพิ่นละเขียนเลขตัวหน้า เพิ่นเอายังมาเขียนเลข แต่ว่าเขียนเลขคือโตนั่นโตนั้น แต่ว่าเป็นตัวเลขไทยนี่แหละ
อ๋อ
ตัวเลขกัน
เขียนคล้ายๆตัวยันต์ หากเป็นภาษา เป็นเลขอาราเบิก เป็นเลขไทยเนาะพ่อเริ่มเนาะ
เป็นอะไรเลขเขาก็ใส่คู่มือเนี่ย มันเป็นเลขไทยเขานะ แต่ว่าเลขเขาใส่ละ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยทั้งพระทั้งโยมมาเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
สวดไปที่มันเขียนเลขสักวันก็มาเบิ่งผมเบิ่งเลขนะ
ค่ะ
ก็มาจำใส่ตัวเดียวกันหมดนะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่ตัวเดียวกันหมด ก็เลยในความฝันก็เลยเขาก็ ลุกไปหาเปิดชื่นเปิดไฟหากระดาษที่ซอ
ค่ะ
เขียนน่ะ จะเปิดไฟไฟกับติดในความฝันไฟกับติดกระดาษก็บ่เห็น
อ๋อค่ะ
ก็เลย ในตัวเที่ยวนั่นก็เลยหูเมื่อนะ
อ๋อก็เลย
ก็ตื่นมา
ค่ะ
ก็ฝันบันนี่ว่าฝันก็เลยมาเปิดไฟอีหลีบัน
อ๋อ
เปิดไฟอีหลีเปิดไฟเลี้ยวหาสมุดดินสอมาเขียนอย่างนี้บัน ในรถและตอนฝันเลย
ค่ะ สรุปแล้วจังคือจังฝันเป็นจริงเนาะพ่อเริ่มเนาะในฝันก็ว่าจะมาเขียนไว้เนาะก็ได้ตื่นฝันเขียนไว้อีหลีเนาะค่ะห่วย
แม่น ก็ฝันว่าหากระดาษดินสอบ่ได้ไฟบ่ติดว่าซั่น
เป็น ค่ะ
ก็เลยตื่นมามาเปิดไฟอีหลีมาหาซอก็ได้เขียนอีหลีบัดนี้นะ
อืมเป็น
จะได้เขียนอีหลีละบัดนี้ก็เลย
ค่ะ
ตื่นนะมันสิแจ้งละบัดนี้มัน
โอ
ตีห้า
้ ค่ะ
เลยตื่นมา ก็เลยบอกที่ย่าฟังว่าฝันได้เรียก
ค่ะโอ
ฝันได้เรียกก็เล้ย เราก็เลยบอกว่าฝันก็ได้ก็ได้ก็อาจจะบ่ต้องบอกให้ดอกว่าซั่น เราว่า
<laughs> ฝันไอ้พ่อเริ่มฝันเลยเห็นตัวเลขชัดเจนแมันว่าพ่อเริ่มจำชัดเจนเนาะ
ในนั้นเป็นชัดเจน
ค่ะ โอ้ฝันนี่ฝันวันพระอันบ่พ่อ
ฝันวันพระน้อย
เออ14 ค่ำติ
ตอน ฝัน
อืม
วันพระน้อย
ค่ะ
แต่ว่าวันพระน้อย ตอนนี้ก็เลย มาวันพระใหญ่มันเป็นวัน เป็นวันจันทร์หรือเป็นยัง
เป็นวันจันทร์เลยพอดีวันที่8เนาะวันที่ภายในค่ะ
เป็นวันจันทร์เนี่ย แต่จำบุพิษตอนวันเป็นเรื่องออกกันนะ
อืม
แต่จำบุพิษหวะ
แม่น เลขลาออกวันพอดีวันจันทร์
ก็เลย ก็เลยแจ้งมากก็เลย มาซื้อเหล็กเหล้าก่อน
อืมค่ะ
แต่ว่าได้เชียงก่อนเลยเชียงก่อนจังได้ซื้อเหล็กเหล้านั่น
อ๋อ
ก็เลยเอา เลขสามคู่ที่ได้นั่น
ค่ะ
เขียนไปแล้วก็นอนเชียงบัดนี้
ค่ะ
มานอนก็ขึ้นเชียงมานอนขึ้นแล้วฝันว่า ได้กบใหญ่บัดนี้นะ
โอ้ค่ะห่วย
ใหญ่แต่ใหญ่แต่กบตัวเดียวต่อใหญ่ทำสองข้อมือพุ่น
โอ้ ห่วย
แต่กบใหญ่ปุ๊บเอาแล้วบาดนี่
ฝันดีคักเนาะ
ปุ๊บกบเลย
ค่ะ อืม
สองมือกบเอาเลย มันใหญ่ได้ง่ายว่าเอาเพชรแม่พันเหมือนกันใจว่า
โอ้ค่ะ
กบเนาะ ก็เลยอุ้มมาอุ้มใจมือเลยล่ะ
ค่ะ
ไปหอดลงปล่อยกบลงอันนั้นแหละปีงข้าวเนี่ยมาจับเลยนี่จับไปใส่มือเลยก่อน
โอ้ ห่วย
ปีงมาจับแต่ปีงใหญ่ปีงอะไรใหญ่ส่วนใหญ่เกินปีงหมดละ
โอ้มีแต่แนวใหญ่ๆเนาะพ่อเริ่มเนาะ
ปล่อยกบแล้วเลย ปล่อยกบแล้วเลยปีงเงิน บกล้ามือจับถูจะไม่เลยปีงอ่ะ
ค่ะ
เอามือถูจะไม่ปีงมันก็ไม่น่าหมอเพราะมัน ขาดเครื่องปีงขาดเครื่องบัดขาดเท่าไรขาดเท่าน้อยในแขนเลย
อ๋อ
ปีใหญ่ตัวนั้นขาดมันเลยขาดไปหน่อย
ค่ะ
จนเหลือแต่ก้นมันปิงและก้นจนชูจนขาดจะออกจนแต่ว่ามุนออกนะปิง
อ๋อ ถูจนมุนอุ้ยปุ้ย
นะปิงมันมุนว่าญาติมันจับผมใหญ่หลายปีเลย
อืม อืม
ผมไปปล่อยลงปล่อยในว่าเห็นท่านเลยครบเลย
ค่ะ
บ้านนี้เขาก็เลย มาซื้อเลขเล่าที่เลขเล่า
ค่ะ
มาซื้อเลขเล่าแต่ซื้อได้เลยแต่ว่าความฝันตอนความฝันนั่น ก็ฝันว่าปีงจับนะปีเป็น เมื่อเป็นหาปีเป็นแปด
ค่ะ ค่ะ
กบเป็นเก้า
โอ้ค่ะ
เขามาซื้อ ในเว็บดอกแนวบนสี่สองตัว
โอ้ที่
มาซื้อ
อืม
859
อ๋อที่มื้อนั้นออกเต็มๆแม่นบ่พ่อเริ่ม
เป็นเมื่อนั้น859 ในเว็บมัน
สามโตเนาะ
ในเว็บนั้นออก95พันในเลขล่างในเว็บ95พันในที่สองตัว
เออ ค่ะ เต็ม
แต่ว่าบานนี้เลขที่ว่าได้แล้วจะคู่นั้น
ๆค่ะ
มือมาอีก ไม่อีกมือไม่อีกแต่มาออก ตรงแต่เจ้านะ
เออแม่นแม่นพ่อเริ่ม
มันต้องซื้อที่นั่น เดี๋ยวบานนี้ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล
ออก ค่ะ
ตัวเลขที่ภาพบอกแล้วจะแก้ได้ไหมเด้อ
เอามาบุ้ยฮอดหม่องตื่นเต้นแล้วเนาะบัดนี้เอาได้ตัวใดเนี่ยพ่อเริ่มเอา
เลขที่ว่าพาเขียนได้จำได้นะมันมี09
ค่ะ มี09
89 88
09 89แล้วก็88เนาะพ่อเริ่ม
88
ฮะ
แต่ว่าเลขความฝันว่าเขาได้ครบแต่จริงเขาแปลน่ะเป็น เขาแปลว่าน่ะแต่ว่าแล้วแต่เรียกที่แปลเอาแล้วแต่ท่านอื่นแต่ว่าเขาแปล
ค่ะ ไอ้เลขที่พระเพิ่นเขียนให้คือ09 89แล้วก็88แม่นบ่
แม่น
สามชุดสามหาง
09แล้วก็89 88แล้ว
ค่ะ
89อัน89มันออกเลขเล่าไปแล้ว
ค่ะเป็นไปได้คือเก่าเนาะพอเริ่มเนาะอาจจะมาฮอดหวยรัฐบาลไทยก็ได้เนาะค่ะ
แต่ว่ามันจะเล่า แต่ต้องพันกันก็พันกับแปลเอาแล้วนั่นแหละ
อืม ค่ะ เอ้า
เพราะว่ามันคิดว่าเป็นเลขอยู่มันเกี่ยวแก่ครับ เลขที่ได้กับเลขความพันมันจะเลขตัวเดียวกันอยู่นะ
แม่นแม่นความเจ้าพอเริ่มไอ้ พอเริ่มอยู่ใกล้พัดลมแห้งมันบ่เนี่ยเป่าพึดปัดพึดปัดพึดปัดอยู่เด้เสียงเจ้า
แม่โยมที่ตัวโลกว่า
<laughs> เอาออกอันเจ้าใกล้ออกจากพัดลมนิดนึงมันเสียงขาดๆหายๆนะ อันนี้คือความฝันพอเริ่มในโค้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมพอเริ่มเฮาฝันได้เป็นโตเด็ดๆบ่ต้องแปลเลยนะคะงวดนี้เนาะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายคือ09
เอา
89แล้วก็88เป็นโตที่พระเขียนให้เนาะค่ะเป็นพระผู้ใหญ่เอ้า พอเริ่มบาดที่นี่ ตอนเจ้าฝันนี่เจ้าถ้าเจ้าแปลฝันเจ้าแปลว่าจังใดเอาฝันว่าปิงจับมือนี่แล้วก็ได้กบใหญ่นี่แปลพ่อเริ่ม
แปลความฝันนั่นแล้วแปลน่ะเพราะว่า ปิ้งก็เป็น8กบก็เป็น9แล้วก็มือเป็น5
ค่ะ อืมค่ะ ใส่สาม
คือเขาจะคือเลขไทยนะที่คูณ6เอาที่8 859หรือ895ที่ละที่คูณ6เอานะคิดว่านะ
ค่ะ 859หรือ895เนาะพ่อ
แม่น
ให้ FC แฟนช่องเฮาตัดเหรียญเอาเนาะพ่อเนาะชุดเดียวเนาะ
การที่
เพื่อ
จะมองเลยกันแปลเองนะประมาณไปจะแปลเป็นไงจะเป็นไม่น่าประมาณ
อืมค่ะ แม่นแม่นเพราะว่าฝันดีคักเนาะค่ะไปเลขรัฐบาล ต่างประเทศหลายรอบแล้วเนาะพ่อเนาะเป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะ
ไปออก บอกเล่าสองอย่างแล้วร่างเก่าหาครับเก่าออกไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
แต่วันนี้เขาก็ซื้อได้วันที่ว่ามาซื้อลอตเตอรี่แล้ววัน
ค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ได้
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ได้ 88กับไป ยัง88กับ09
ค่ะ
89ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ชื่อ58อีกใบหนึ่ง มันมานอนบัดนี้บ่ได้เสี่ยงบัดนี้คือนี่แล้วนี่พันอีกรอบใหม่เด้อเนี่ย
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วมานอน แต่ว่าบ่ได้ใส่หัวมันนอนดอกใส่กระเป๋าไว้แต่มานอนฝันเลยขึ้นซื้อลอตเตอรี่มาใหม่น่ะ
ค่ะ
มานอนก็ขึ้นแล้วฝันอีกตอนนึงอีกฝันว่า ไม่ยิ่งหลายหลายว่าซั่นยิ่งย้ายแน่ไผแน่ว่าไทบ้านแน่
ค่ะ
ก็นั่งน้ำมูแหละบาดนี้รถ เขาน่ะเอาเงินให้
โอ้ค่ะ
คุณมายิ่งขึ้นมาว่านับเงินให้ย่ายแล้วว่าให้ก็เริ่มเรื่องว่าซั่นเงินปึกนึงหมดแล้วเงินนะ
โอ้ ฝันดีคักเนาะ
เงินมีแต่แหลบไปพันมาพันแหลบคาดว่าเป็นแหลบละหมื่นละหมื่นเงินงานเนี่ยปึกหมดแล้ว
ค่ะ
เขาจะบอกให้ย่ายแล้วว่าไปให้ไปเริ่มรวดบาดนี้ เขาเลยมาปอนเขาเลยว่ามีคนเลยว่านับซะก่อนว่าซั่นนับเงินนะ
ค่ะ
นับซะก่อนว่าซั่นบาดนี้ก็เลยบ่ว่างเขากัน กับเพื่อนเนี่ยแหละนับหลายคนนับพ่อห้อยเอาไปนับหลายคนหลายมันก็สิเสียแล้วว่าสินะ
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้เขาเจ้าก็เลยเอาไปนับเลย แล้วตื่นบอกว่าจักได้เท่าไรระเบิดกันแต่ว่าเงินหลาย
โอ้แต่ได้แล้วเนาะพ่อเริ่มเนาะ
อันนี้ เขาฝัน เขาฝันสิลอตเตอรี่แล้วนี่
ค่ะ โอ้ฝันดีคักเนาะพ่อเริ่มอันพ่อเริ่ม
แต่ว่า มันสิออกหรือบ่ก็บ่ฮู้แต่ว่าความฝันนั่นดีอีหลีรอบนี้นั่น
ค่ะ เอาสาธุ
สุดท้าย
งวดนี้เนาะค่ะขอให้เลขพ่อเริ่มเฮาแตกไปจนฮอดรัฐบาลไทยคือเก่าเนาะพ่อเริ่มเพราะว่างวดที่ผ่านมากะไปออก รัฐบาลลาวแล้วแล้วก็มายังมานำมาฮอดไทยถึง3ตัวเนาะพ่อเนาะงวดนี้ก็ขอให้ได้คือเก่าเนาะค่ะเอาพ่อเริ่มเดี๋ยวสอเจ้าอีกนิดนึงตอนที่เจ้าเสี่ยงเลขนะพ่อ เจ้าเสี่ยงเลขไอ้ที่พระที่ว่าพระเพิ่นเขียนให้3ชุดนี้เจ้าเสี่ยงว่าจังใดว่าให้ได้ของบ่หรือจังใด
บ่ได้นึกหยังคิดแต่ว่าเขียนหัวก็นอนแล้วก็บ่ได้อธิษฐานหยังนะ
แต่ว่ามี
บ่ได้อธิษฐานหยัง
ค่ะอ๋อเสียงเลขมีแต่ว่าบ่ได้อธิษฐานเลยแต่ว่าให้ฝันดีซื่อๆแม่นบ่
บ่ แม่น
ค่ะป๊าดบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่พ่อเลขชุดนี้แหม
ก็บ่รู้แต่ว่าเว้าความฝันแบบนั้นเดี๋ยวให้ฟัง
ค่ะโอ้ย
แต่ความฝันกัน ว่าเป็นฝันดีอยู่แล้ว
ค่ะฝันดีอีหลีพ่อเริ่มปกติแล้วพ่อเริ่มเฮาโดนๆจะฝันดีแบบนี้นะพ่อแต่ว่าถ้าเลขเพิ่นเข้านี่เข้าต่อกันหลายงวดเนาะค่ะคือจังปีก่อนๆที่ทางช่องเฮาไปสัมภาษณ์พ่อเริ่มมากะแต่ก็รั่วหลายงวดเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้เลขของพ่อเฮาแตกไปจนฮอดรัฐบาลไทยคือเก่าพ่อขอบพระคุณพ่อเริ่มหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้
แม่น
FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้ได้โชคได้หมานนะพ่อให้เลขของพ่อเริ่มเฮาแตกก็รั่วแล้วก็ให้พ่อเริ่มได้โชคได้หมานคือกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณพ่อหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปนะคะตัวเลขความฝันของพ่อเริ่ม ในโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายพ่อเริ่มเฮา ฝันดีฝันเด็ดฝันว่า พระผู้ใหญ่เนาะค่ะเขียนเลขให้3ชุด3หางท่านผู้ชมคือ09 89แล้วก็88นะคะพอเฮาเอาไปเสี่ยงนะคะ ไปเสี่ยงใส่หัวนอนแล้วฝันดีฝันเด็ดต่ออีกรอบชมฝันว่าได้กบโตใหญ่นะคะใหญ่คักเพิ่นว่าซ้ำสองฝ่ามือนะคะแล้วก็มีปีงโตใหญ่มาจับมือนะคะพอเฮาแปลได้ ชุดเดียวหางเดียวท่านผู้ชมคือ859นะคะหรือ895ที่พอเฮามักท่านผู้ชม นี่คือโค้งสุดท้ายของพ่อเริ่มเฮาท่านผู้ชม หลังจากรอบแรกนะคะที่พอเฮาฝันต่องวดท่านผู้ชมนี่คือต่องวดของพอเฮาได้เป็นแบบนี้นะคะ เลข89กับ68นะคะท่านผู้ชมกับผัวก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ สำหรับรอบแรกที่พอเฮาฝันว่า เมียเพิ่นนะคะยายเพิ่นช็อกตายท่านผู้ชมแล้วก็ตายแล้วฟื้นนะคะ อายุเพิ่น68ปีพอดีพอดีท่านผู้ชมพ.ศ.เกิดก็คือ2499นะคะ นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อเริ่มงวดวันที่16เมษายน2567นี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบ ตัวเลขกับพ่อเฮาเนาะค่ะกะพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อทั้งเบิดทั้งมวลกะเป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกเราชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาทุกท่านทุกคนนะคะ มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขูสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ